นะคะเพื่อนๆเราอยู่ที่สวนน้ำนะคะเราจะไป เล่นสไลเดอร์สีเขียวกันเลย ไปบอกเลยนะคะแรงมากค่ะไปค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะมากเลยค่ะ ทุกคนไปด้วยค่ะ ได้เลยค่ะ เราเหมือนมีเป็นสีชัดเลยไม่รู้
อืม
เมื่อกี้ถือไปสีชัด
เราต้องรอเราต้องรอให้พี่ๆไปถึงตรงโน้นก่อนนะคะเราถึงจะลงไปใช่ไหมคะ อืม
ทีนี้นะคะเราจะลงเลยนะคะ
โอเคไป
เย้
มาค่ะ
หนูหนูจับเองนะตอนเนี้ย
อ่าโอเคค่ะ
หนูจับคนเดียว
อ่าหนูจับไว้นะ
นี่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 
อ่าอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องอ่าโอเค
นี่นี่ได้เลยค่ะทุกคน
อ่าโอเค จับดีๆนะ
ทุกคนทุกคนตอนนี้มันแรงมากเลยค่ะ แรงทุกคน เรืองแสงด้วยค่ะ โอ้ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ไปค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกมากไม่สไลด์เลยอ่ะ พ่อพ่อ ตอนนี้เราจะกระโดดกันนะคะ ดู
โอ้โห
ดูนะคะเราจะว่ายน้ำ